อุ้ย บรรยากาศ ลูกสาวสวยไหมวันเนี้ย
สวยมากพอไปเก็บภาพบรรยากาศ
เออ
สวยมากเลยเหมือนนางในวรรณคดีเลย
บอสกำลังสั่งงาน
ป๋อมแปมเราไปหาที่นั่งไหม นั่งตรงไหน ทำไมเธอไม่ไปอยู่กับเซตนักแสดง ข้างบน
หมายถึงว่าเราอะ
ไม่เขาว่าตอนแรกเขาบอกว่าจะให้พี่เอกไปกับ
ปอมแปม
ไม่เป็นไร ให้แบบ
ไปไปไปนะ ไปไปไป
ถ่ายคลิป พี่นะเรามานั่งนี้ถ่ายรูปกันหน่อย
บรรยากาศนะครับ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 
อันนี้พระเอกใช่ไหมคะ
อ๋อ อันนี้เป็นทุกบทบาทเลยครับ
เป็นทุกบทบาทเลย
ใช่ใช่
พ่อกานต์ชัยมายืนคู่สิเดี๋ยวพี่หมอนถ่ายรูปให้
ว่าไม่เอาเพราะมัน
ถ่ายแน่ถ่ายกับลูกแน่จักบาทนึง
มามามา
เดี๋ยวดูให้นี่ให้พ่อเดี๋ยวดูส่งให้
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หากล้องอันนี้หน่อยนะ
อ่ะอ่ะ
ผู้หญิงมอง
ถ่ายกล้องพี่พีทเลยค่ะถ่ายกล้องพี่พีทเลย
กล้องอันนี้มองกล้องนี้หนึ่งสอง อุ้ยสวยมาก
Happy birthday
บุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยววันนี้มีมาราธอนใหญ่นะ
ถ่ายให้หนูบ้างพ่อ
เจ็ดแสน
เอาถ่ายแล้ว
พ่อกานต์ชัยนะคะ ดูแลลูกสาวตลอด support ลูกสาวทุกอย่าง ก็คือพ่อกานต์ชัยน่ารักที่สุด
เราจะอยู่ ห่างๆแบบห่วงๆไง
ไม่
ขอบคุณจ้า
เดี๋ยว ตอนเย็นเราเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งไงคะเราก็เลยต้องรีบถ่ายชุดนี้เดี๋ยวตอนเย็นเราเปลี่ยน
ใช่ไหม ถ่ายให้พ่อแล้วใช่ไหม
ให้วัน
ก็สวยทุกวันนะ
แต่สำหรับเราลูกสาวสวยทุกวัน
ใช่ ตื่นใหม่ก็สวย
แต่ยอมรับมาเขียวว่าสีเขากับว่าลูกเขางาม
สวยไปก่อนสวยไปก่อน
สวย
ผู้ใดว่าผู้ให้เขาก็ว่างาม
ไพ่คีบักตะกัวเขากับบัทองคำ
พอดีเลยกำลังจะว่าจะขึ้นไปตามอยู่ สวยอีหลี
นั่งตรงนี้ไหมคะตรงนี้ไม่หนัก เริ่มสิหิวข้าวแล้วบัด
เฮ้ยเอามากินก่อนสิของกินเยอะแยะเลย มันจะล้มไหมนี่ ระวังมันลื่นนะน่ะ มีข้าวต้มไหมกินข้าวต้มไหม ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม
ข้าวต้มแบบขนมหวาน
ข้าวต้มมัน
อย่าติดเด้อพี่ ปลอดภัยปะเนี่ย แบตเบิร์ดหรอ
แม่หน่อยมาตอนไหนนี่ แม่หน่อยมาถึงกี่โมง บ่ายโมงเท่าไหร่ ข้าวต้มไงสองอัน
นมก็ได้กินนมก็ได้
ฮะ ข้าวต้มมัดนะแม่
แม่
เอียง เอียง
ใส่ชุดงามซื่อ
เป็นแต่เป็นย่างทุกบ้านนี้
พี่หอน
ครบ19แล้วเนาะวันนี้เนาะ19 บริบูรณ์
เก้าแล้วค่ะ เป็นสาวแล้ว เป็นสาวขึ้นใหม่ใจบ่ทันมีห้อย
ใจประท่านมีห้อยเป็นสาวขึ้นใหม่
บ่มีคนอุ้มคนอ้อย จะกอดด้วยสร้อยเสมออ้อยกันโต
ปีหน้าเท่าไหร่นี่ปีหน้า
ปีหน้า20
ปีหน้า20
ได้ค่ะ แม่หนูลงไหม
พ่อปีหน้า นั่งอยู่นั่นเลยลูกนั่งอยู่นั่น
ตีกูก็อยู่หลังบ้านเริ่มถาม
ไม่ไปถ่ายนั่งเลย
แม่มาจากสุพรรณเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวกลับคืนค่อยให้
รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยินอะไรเนาะ
ก็มา
มันแบบมันสะท้อน
เออ
ขอให้ลูกสาวสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวแม่เอาให้ตอนกลางคืนนะของขวัญ
มันแรกจะหายก็ได้นั่ง
มือแรกก็ได้ค่ะเพราะว่า
เพราะมันบริถือมันถืออย่าง
เป็น
มันแรกจะหาย ให้อะไรก็ได้ เพราะละเพราะสวยไง เธอไม่ต้องมาพูดเลยก๊อฟ
เอาความสอบอย่าง
แม่บีเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ชื่อกอ พ่อกันชัย ดาวดำแครอท
ก๊อฟทำไมเธอพูดอย่างนี้
เอาคนกระแส
เธอไม่ต้องมาวัดของฉันเลยนะ <laughs> พีท เออไปครับไปกินห้องไปกินในห้องลูก
แต่มีเดี๋ยวถ้างานยาว
ส่งรูปให้พ่อด้วย
ครับ
เธอถ่ายเมื่อกี้น่ะเธอได้ถ่ายไหม
ใช่
ส่งให้พ่อด้วย
ขออนุญาตดึงตัว
ศิลปินหิวข้าวครับ เธอไม่ต้องมาวัดของฉันเลยนะไอ้ก๊อฟ เธอมัดใจแล้วใช่ไหม
คนมาผู้หญิง
ฮะ
คนมาผู้หญิง
พระผู้ยิ่ง จะอีหยังหรอ ไปเฮ้าไปหมองเก่า แผนกยูทูบเบอร์ก็เดินทั้งวันนะครับวันนี้ ยูทูบเบอร์เราก็เดินทั้งวันนะวันนี้ มันเป็นงานของเรา มันเป็นงานของเรา สวัสดีครับอุ้ยพ่อคอยมาแล้วพ่อคอยมาแล้วแม่สวัสดีครับ โอ้สุดยอดเลย พอฉลาดหน่อย โอ้ยทักหามันอีกแน่ซอน่ะกับหนุ่ยน่ะ ซอกับนุ้ยนี่ โอ้นั่งนั่งถือด้วยนั่ง ถือให้พ่อหน่อยแป๊บหนึ่ง พ่อทักหาซอก่อน
มามีเลยอีก เอา พอแล้วแป๊บ พี่บอลมีคนขับรถได้อย่าคนไอ้
เราต้องหาพวก
อยู่เนี่ย ฮะบ่แม่นที่ขับรถกลับบ้านนะ
อยู่นี่ ขับได้สามคน
อืม
สี่คน
แต่ว่ารถพี่ดีแล้วออกมาเดี๋ยว
แม่น
แต่ที่ว่าดีขับรถกลับมันบอก
พอดีแล้วครับ
เออแม่เราอยู่รถมาคันหนึงเห็นพี่บอลขับกลับมานี่ขับเลย
แม่แล้วจะเอารถยังมา
ได้อยู่ ทีเดียว
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
แต่ว่าพี่เดียวมันจะกลับบ้าน
FC พี่อาร์ตครับ FC พี่อาร์ตครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้ากันนั่งเบาเด็กบอกว่าเป็นสัน พ่อบอกข้าเขียน อ่ะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม